ก็ ลักษณะของด้วง ระยะนี้ก็ประมาณสามสิบกว่าวันนะครับ ประมาณสามสิบ
เด็กอ้วนมันดูไม่ดีงั้นเป็นเด็กพี่ได้ไหม
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง ApKeng Channel นะครับ วันนี้เราก็ได้ บุกมาที่บ้านของยายนะครับอยู่ หมู่บ้านคลองแดนนะครับอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็วันนี้นะครับมาพบกับการทำด้วงสาคูขายกันนะครับ ก็ครัวเรือนนี้นะครับปลูกไว้ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ โคมนะครับ อ่าก็อายุการเลี้ยงดูนะครับประมาณสี่สิบห้าวันนะครับ แล้วก็อาหารก็เป็นอาหารเม็ดแล้วก็ ขุยมะพร้าวนะครับเพื่อให้ด้วงมันเจริญเติบโตนะครับ ก็มาพบกับเกษตรกรชื่อน้องเบียร์นะครับน้องเบียร์ อ่าตอนนี้อายุอายุประมาณกี่วันแล้วครับน้องเบียร์
หนึ่งเดือนครับ
อ๋อหนึ่งเดือนนะครับก็เหลือสิบห้าวันก็ได้เก็บแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ
มาดูวิธีทำกันทำอาหารให้ด้วง
อ่าก็เป็นการผสมนะครับขุยมะพร้าวกับอาหารเม็ดนะครับผม ก็ลักษณะก็เป็นอาหารเป็นเม็ดแล้วก็เอามาผสมกับ ขุยของมะพร้าวนะครับ อ่าเกษตรกรได้เอามาคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แล้วก็เอาไปโรยด้านหน้าของ กะละมังนะครับ อ่าเวลาทำเสร็จก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าเรามาดูวิธีการ ให้อาหารกันนะครับผม อ่า
งาเตียน
ก็โอเคนะครับกับวิถีชาวบ้านนะครับ ก็ถ้าเรา อยู่บ้านหางานทำเป็นงานจะเป็นงานหลักหรืองานอดิเรกก็สามารถทำได้นะครับ ก็อีกประมาณสัก
สิบวันได้แล้ว
สิบสิบกว่าวันก็ได้เก็บแล้วนะครับประมาณเจ็ดสิบกว่าโคม ก็ตีเป็นราคานะครับกะละมังหนึ่งได้ประมาณสักหนึ่งกิโลกว่าๆตีว่าหนึ่งกิโลแล้วก็ อ่าราคาตอนนี้ก็ประมาณสองร้อยบาทนะครับ แล้วก็มีประมาณเจ็ดสิบลังก็ น่าจะ รับทรัพย์อื้อเลยนะครับเกษตรกรคนนี้ก็ ลักษณะของด้วง ระยะนี้ก็ประมาณสามสิบกว่าวันนะครับ
นะ
ประมาณสามสิบกว่าวัน
มา บางกลุ่มมันอย่างมาว่านี่เดียวแต่
ก็ ปวดปวดปวดอ้วนๆดีนะครับ ก็
เยอะนะ
ถ้าใครสนใจจะมาซื้อด้วงก็ติดต่อที่ เกษตรกรนายเบียร์บ้าน